พี่แอนกี้อยากได้ตู้เย็นอันนี้อะสวยมากเลยพี่แอนผ่อนให้กี้หน่อยนะเดี๋ยวกี้ผ่อนคืนให้
เยกี้ มือถือเครื่องก่อนเนี่ยที่แกให้ฉันรูดเนี่ยแกยังไม่ผ่อนฉันเลยสักบาทนึงใบแจ้งหนี้เนี่ยมาจ่ออยู่หน้าบ้านฉันเต็มไปหมดแล้วและนี่แกยังจะให้ฉันรูดตู้เย็นให้แกอีกเหรอ
โห นะพี่แอนนะรูดให้กี้หน่อยนะกี้อยากได้อะเดี๋ยวกี้จะผ่อนคืนทั้งมือถือทั้งตู้เย็นเลยนะ
ไม่
แม่ช่วยคุยกับพี่แอนหน่อยสิ
แอนแกจะงกกับน้องไปทำไม รูดให้น้องมันก่อนเดี๋ยวน้องมันก็ผ่อนคืนให้เองแหละ
แม่ แม่จะตามใจมันทำไมนักหนาเนี่ยฮะมันจะเสียคนอยู่แล้วเนี่ย
แอนฉันเป็นแม่แกนะ แกไม่ต้องมาสอนฉันรูดให้มันไปซะจะได้จบ
เออก็ได้ แล้วสิ้นเดือนเนี่ยจ่ายคืนให้ฉันด้วยนะ
เย้พี่แอนใจดีที่สุดเลย
น้องคะเดี๋ยวพี่เอาตู้เย็นตู้นู้นค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าเซ็นเอกสารตัวนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
คุณแอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอดีคุณแอนค้างค่าบัตรเครดิตมาหลายเดือนแล้วนะครับ ผมเกรงว่าถ้าคุณแอนไม่จ่ายบริษัทอาจจะฟ้องร้องยึดทรัพย์ได้นะครับ
ยึดทรัพย์
ครับผมรบกวนคุณแอนชำระตามใบแจ้งหนี้ด้วยนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะจัดการให้นะคะ
พี่แอน พี่มาทำไมไม่บอกฉันล่วงหน้าล่ะ
ถ้าพี่บอกแก แกก็หลบหน้าฉันนะสิแล้วนี่อะไรเนี่ยแต่งตัวแบบนี้จะไปไหนเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกฉันแค่ใส่เล่นๆเฉยๆอะ
กี้ ใบแจ้งหนี้เนี่ยมันมาหาพี่เต็มไปหมดแล้วนะ แล้วทำไมกี้ไม่ยอมผ่อนจ่ายเลยสักงวดนึงเนี่ยมันหลายเดือนแล้วนะพี่จะโดนฟ้องอยู่แล้วเนี่ย
โหพี่แอนช่วงเนี้ยที่บริษัทฉันน่ะหักเงินบ่อยมากเลย เงินจะกินจะใช้ฉันก็ยังไม่พอเลยอะพี่รอหน่อยนะเดี๋ยวฉันจะผ่อนให้พี่จริง
เออ สิ้นเดือนก็อย่าลืมผ่อนให้พี่ก็แล้วกัน
จ้าไม่ลืม
อย่าลืมนะ สิ้นเดือนจ่ายให้ด้วย ห้ามลืมเข้าใจไหม
จ้ะ
พี่ไปแล้วนะ
ใครมาวะหนังกี้
ก็แค่พนักงานส่งของอะไม่มีอะไรหรอก
นี่เหล้าจะหมดแล้วนะ
เน่หมดก็ซื้อใหม่สิ คนอย่างนังกี้เนี่ยรวยซะอย่าง ไม่อยากจะโชว์ไม่อยากจะโชว์ นี่
โอ้ สุดยอดไปเลยเพื่อน ช่วงนี้เป็นแจ็คกี้ไง
กิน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  <laughs> เมาแล้วนะเนี่ย
ว่าแล้วเชียว มันต้องเป็นแบบนี้ อีน้องคนนี้นี่
แกไปไหนมาแอน
ก็ไปทวงเงินลูกสาวสุดที่รักของแม่ไง
แกจะอะไรกันนักหนากับน้องแกเนี่ยแอน เดี๋ยวมันมีอ่ะมันก็เอามาใช้แกเองแหละ
มันมีเงิน ฉันเห็นกับตาว่ามันเนี่ยเอาเงินไปเปย์เพื่อนมัน แม่ ใบทวงหนี้เนี่ยก็มาที่บ้านฉันเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
น้องมันกินดื่มตามภาษาวัยรุ่นน่ะจะไปอะไรกับมันนักเลย เดี๋ยวมันก็เครียดเอา
ชีวิตมันอะมีอะไรให้เครียดคะแม่ ฉันนี่สิต้องเครียด ไหนจะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ แม่ก็ยังซื้อคอนโดให้มันอีก ชีวิตเนี้ยมันมีแต่คนประเคนให้มันจนเคยตัวแล้ว มันยังต้องเครียดเรื่องอะไรอีกคะแม่
โอ้ยฉันขี้เกียจพูดกับแกแล้วใจดำจริงๆเลยเป็นพี่ก็ดูแลน้องมันก็ถูกแล้วไงแกไม่ต้องเอาเรื่องนี้มาพูดกับฉันแล้วนะฉันขี้เกียจฟังปุ๊บ
แม่จ๋าหนูมาเยี่ยมจ้า
มาหาแม่เหรอลูกกินข้าวมาหรือยังแอนเอ้ยหาข้าวให้น้องกินหน่อย
ก่อนจะกินข้าวอ่ะ เอาเงินมาจ่ายฉันหรือเปล่า เลยเวลานัดมานานแล้ว
นี่พี่แอนเจอหน้าฉันเนี่ยไม่คิดจะถามสารทุกข์สุขดิบฉันเลยได้ไงเจอหน้าก็ทวงแต่เงินหน้าเลือดจริงๆเลย
ใช่ใช่เรื่องเงินน่ะเอาไว้ทีหลังมันจะตายหรือยังไง
แม่ ไอ้กี้เนี่ย มันไม่เคยจ่ายเงินฉันเลยสักงวดหนึ่งนะแม่ แล้วถ้าเกิดว่าเขามายึดข้าวของในบ้านอ่ะ จะทำยังไง ฮะ อีกอย่าง นางกี้เนี่ย มันก็เป็นคนนัดเองว่าสิ้นเดือนมันจะเอาเงินมาจ่ายให้ฉัน ฉันก็ต้องทวงสิ
ฉันไม่มีหรอก
หมายความว่าไง
ฉันลาออกจากงานแล้ว
อ้าวทำไมเหรอลูก
ก็เท่าแก่สิแม่ มันใช้งานหนูหนัก หนูมาสายนิดมาสายหน่อยเนี่ย มันก็หักเงินหนูอะ
ขี้เกียจไงเขาก็เลยหักเงิน
นี่ พี่ก็พูดได้นี่ ก็พี่ทำงานออฟฟิศอยู่ห้องแอร์เย็นสบายดี
แล้วใครใช้ให้แกไม่ตั้งใจเรียนล่ะฮะ วุฒิม.3 เนี่ยมีงานทำก็บุญแล้วยังจะเลือกงานอีก
พอเลยแอนอย่าไปพูดกดดันน้องมันแค่นี้น้องมันก็เครียดแล้ว
พวกคุณเป็นใครอ่ะเข้าบ้านฉันทำไมอ่ะ
ผมมายึดทรัพย์เพื่อขายทอดตลาดครับ คุณแอนไม่ได้ชำระหนี้เกิน6 เดือนแล้วครับ หากมีข้อสงสัยติดต่อทางบริษัทได้เลยนะครับ ของที่ผมยึดไปจะถูกหักเพื่อไปชำระหนี้ หากคุณแอนยังไม่สามารถชำระหนี้ได้อีก ทางบริษัทอาจจะฟ้องร้องเพื่อยึดบ้านคุณแอนไปขายทอดตลาดครับ กรุณาชำระหนี้ด้วยนะครับ
ยึดบ้าน เป็นไงกี้ แม่ เห็นผลที่ทำกันหรือยัง
พี่แอนเขาแค่ขู่เฉยๆมั้งยึดบ้านเลยเหรอแค่มือถือกับตู้เย็นเนี่ยนะ
ขู่เหรอ แกเคยดูข่าวบ้างไหมฮะไอ้มือถือที่แกเอามาเนี่ยแล้วไม่ยอมผ่อนเขาเนี่ยเขาก็ยึดที่ยึดบ้านได้แล้วดูข่าวบ้างไหม
แอนใจเย็นๆลูก
แม่แอนไม่ยอมไม่เย็นมาแล้วแอนจะฟ้องไอ้กี้มัน
ฮะจะฟ้องอะไรฉันอะ
ข้าวของอยู่กับแก ฉันจะให้ศาลเนี่ยฟ้องเอาเงินจากแกแล้วถ้าเกิดว่าแกไม่มีเงินเนี่ยแกก็เตรียมตัวไปติดคุกได้เลย
แอนแอนทำแบบนั้นไม่ได้นะลูก
ไม่แม่แอนจะทำเดี๋ยวนี้ด้วย
พี่แอนพี่แอนอย่าทำฉันเลยนะฉันขอโทษ เดี๋ยวฉันจะรีบไปสมัครงานแล้วก็เอาเงินมาให้พี่เดี๋ยวนี้เลยพี่อย่าฟ้องฉันเลยนะ
เออ ฉันให้โอกาสแกครั้งสุดท้ายนะไปเอาเงินมาผ่อนของซะไม่อย่างนั้นเนี่ยเจอกันที่ศาล
ไอ้กี้ นี่แกมาทำอะไรที่นี่อะ อย่าบอกนะที่แกหายไปเนี่ยมาทำงานที่ร้านสะดวกซื้อ
อืมต้องใช้หนี้ให้พี่สาวอ่ะก็เลยไม่มีเวลาไปเที่ยวกับพวกแกเลยอ่ะ
แต่แกไม่มาก็ดีแล้วนะ
พวกแกหมายความว่าไงอ่ะ
แกดูสภาพตัวเองเหอะ ใครจะอยากให้ไปด้วย
ก็ฉันต้องทำงานอ่ะไม่มีเวลาดูแลตัวเองพอฉันใช้หนี้เสร็จแล้วเนี่ยฉันก็จะกลับไปดูแลตัวเองแล้วก็ไปเที่ยวกับพวกแกเหมือนเดิมไง
โอ๊ย อย่าเลยดีกว่า พอดีว่าพวกฉันไม่อยากดู low class อะ
แล้วที่ผ่านมาที่ฉันเปย์พวกแกเลี้ยงพวกแกทำดีกับพวกแกเนี่ยพวกแกลืมหมดแล้วเหรอ
ก็ไม่จำเป็นต้องจำปะพวกฉันไม่ได้บังคับ แกหน้าใหญ่จ่ายเองช่วยไม่ได้ งั้นแกก็จ่ายของพวกนี้ให้ฉันอีกครั้งแล้วกันนะ ถือว่าเป็นการเลี้ยงส่งท้ายแล้วกันนะจ๊ะ อดีตเพื่อนรัก เดี๋ยวฉันไปเลือกของก่อนแล้วกัน บาย
ทำไมคราวนี้ถึงมีจ่ายล่ะ ไปเอามาจากไหน
กี้ไปทำงานที่ร้านสะดวกซื้อมาพอมีเวลาว่างกี้ก็ไปทำเสิร์ฟที่ร้านอาหารต่อ กี้ก็เลยมีเงินมาคืนพี่แอนแล้วก็เหลือใช้นิดหน่อยอ่ะ
แล้วจะเอาเงินไปเที่ยวอีกหรือเปล่าล่ะ
ไม่อ่ะพี่กี้ไม่มีเพื่อนแล้วพอลำบากเนี่ยเพื่อนก็หายหมดเลยอ่ะ
ก็เพื่อนกินไง ทีนี้รู้แล้วหรือยัง ฮะ ว่าถ้าเกิดว่าชีวิตแกเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย คนที่จะอยู่เคียงข้างแกเนี่ยจะมีสักกี่คน
ความจริงอ่ะแม่ก็ผิดเองที่เลี้ยงกี้มาแบบผิดๆแม่เห็นว่าแอนน่ะเป็นคนเก่งมีหน้าที่การงานที่ดี แม่ก็แค่อยากให้แอนดูแลน้องเพราะแม่กลัวน้องจะลำบากแต่แม่ลืมคิดไปว่าแอนก็ลำบากเหมือนกันแม่ต้องขอโทษด้วยนะ
ในเมื่อแม่กับกี้คิดได้แบบนี้ แอนก็สบายใจแล้วค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้ฉันจะเรียกใช้ใหม่
ขอบคุณครับ ไปมาร์ค
พี่แอนนี่มันอะไรกันอะทำไมพี่ถึงได้ของคืนแล้วเมื่อกี้พี่จ่ายค่าจ้างอะไรไปอะ
อันที่จริงอ่ะ พี่ไม่ได้โดนยึดอะไรทั้งนั้นแหละ พี่อ่ะจ่ายแทนแกตั้งแต่บิลมาทวงวันแรกแล้ว
นี่แกหลอกแม่กับน้องเลยแอน
ใช่แม่ ถ้าเกิดว่าแอนไม่ทำแบบนี้แม่กับน้องก็คงคิดไม่ได้หรอก
อืมพี่แอน ฉันก็กลัวแทบตายว่าพี่จะฟ้องฉันน่ะ
นี่ แกคิดได้ยังไงว่าแกจะโดนฟ้อง ชื่อของเนี่ยก็เป็นชื่อฉัน นี่ไง เป็นเพราะว่าแกไม่ยอมเรียนหนังสือไง แกถึงได้โดนฉันหลอกง่ายๆ และเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งผลลัพธ์ที่แกไม่ตั้งใจเรียน แกก็เลยโดนคนอื่นหลอกง่ายๆไง
จริงด้วย <laughs> เชื่อสนิทใจเลย
กี้ พี่จะบอกอะไรแกไว้อย่างหนึ่งนะ แกจำไว้นะ ถ้าแกติดหนี้ใคร แล้วแกเนี่ยยืมเข้ามาแล้วแกไม่ยอมจ่าย สิ่งที่แกต้องเจออะก็คือแบบนี้แหละ วันเนี้ยฉันยอมรับความจริงว่าฉันโกหกแก แต่ว่าแกเนี่ยจะกลับไปติดเพื่อนเหมือนเดิม ไปเปย์เพื่อนเหมือนเดิมหรือไปเที่ยวเหมือนเดิมก็ได้นะ แต่แกจะไม่ได้อะไรจากพี่อีก
ไม่เอาแล้วอะพี่แอน ฉันรู้แล้วว่าเงินทองเนี่ยมันหายากแค่ไหน อีกอย่างอะฉันก็ไม่กลับไปหาเพื่อนแบบนั้นแล้วล่ะ
คิดได้แบบเนี้ยก็ดีแล้ว แม่ ส่วนแม่เนี่ยรักลูกอ่ะไม่ผิดหรอกนะ หนูรู้ว่ากี้อ่ะมันยังเด็กแม่ก็เลยอยากตามใจน้องแต่แม่ลองคิดดูนะถ้าวันหนึ่งอ่ะแม่ไม่อยู่กับกี้แล้วอ่ะคนที่จะลำบากก็คือกี้ส่วนฉันเองก็ต้องมีครอบครัวของฉันเหมือนกันนะแม่
เออ รู้แล้ว แก่จนปูนนี้แล้วต้องมาให้ลูกสาวตัวเองสอน น่าอายจริงๆ